เรื่องนี้จะเป็นเรื่องอุโมงค์หลอนไอซากะ อุโมงค์ไอซากะเนี่ยเป็นอุโมงค์หลอนชื่อดังอุโมงค์หนึ่งของจังหวัดเฮียวโกะก็คือในอดีตที่ผ่านมามันมักจะมีอุบัติเหตุเรื่องรถยนต์มอเตอร์ไซค์เกิดขึ้นอุโมงค์แห่งนี้บ่อยครั้งมากๆแล้วก็มักจะมีข่าวลือเกี่ยวกับคนไปฆ่าตัวตายที่ป่าใกล้ๆอุโมงค์แห่งนี้ซึ่งนั่นแหละเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยเป็นสาเหตุทำให้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีแล้วก็วิญญาณมาจากอุโมงค์แห่งเนี้ยให้ได้ฟังบ่อยๆกันแล้วก็เรื่องที่เล่าต่อไปเนี้ยเป็นเรื่องของเด็กมหาวิทยาลัยคนหนึ่งแล้วกันที่ไปลองทดสอบความกล้ากับเพื่อนๆอีกสี่คนที่อุโมงค์แห่งนี้เคนตะเป็นคนที่เกิดแล้วก็โตที่นาโกย่านะแต่พอเรียนจบมัธยมปลายก็ได้ไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่เฮียวโกะเคนตะเป็นคนที่ชอบดูหนังผีแบบเป็นชีวิตจิตใจเลยแต่พอพักหลังๆอ่ะเคนตะเริ่มรู้สึกเบื่อละที่ดูหนังผีเพราะว่าไม่ว่าจะดูกี่เรื่องกี่เรื่องอ่ะมันก็จะมีแต่โครงเรื่องแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเปลี่ยนเป็นตะเวนตามสถานที่ที่ว่ากันว่ามีผีมีวิญญาณออกมาให้เห็นแทนจนวันหนึ่งเคนตะได้ไปอ่านนิตยสารเรื่องเล่าเร้นลับเล่าเรื่องสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ยฉบับนั้นอ่ะมันดันเขียนแนะนำสถานที่เฮี้ยนประจำจังหวัดเฮียวโกะซึ่งก็คืออุโมงค์ไอซากะคือพอเคนตะเจอสกู๊ปแบบเนี้ยก็เริ่มสนใจละก็เลยชักชวนเพื่อนๆอีกสี่คนว่าเฮ้ยเราไปลองของที่อุโมงค์นี้กันตัวเคนตะก็เลยนั่งรถไปกับเพื่อนๆ โดยเปิด Google Map ไปแล้วก็ขับรถไปที่สถานที่แห่งนั้น เคนตะขับรถไปจนถึงจุดที่คิดว่าน่าจะเป็นอุโมงค์แล้วนะ แต่ว่าไม่ว่าจะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเว้ย ก็เลยคุยกันว่าอ่ะลงจากรถแล้วก็เดินหาแล้วกันขับรถอาจจะหาไม่เจอ แต่ไม่ว่าจะเดินยังไงก็ตามแต่หาไม่เจอไม่รู้ทำไมอุโมงค์ไอซากะหายากมากเลย จนทุกคนเริ่มเบื่อ แล้วก็ว่าเออปะ ขึ้นรถกลับบ้านกันเถอะ แต่ในตอนที่เคนตะขึ้นรถจะกลับบ้านละกำลังถอยรถไฟหน้ารถมันดันส่องแสงไปหารูปปั้นจิโซองค์หนึ่งแล้วกันโดยบังเอิญ จากนั้นเคนตะกับเพื่อนๆก็เห็นถนนแคบๆเส้นหนึ่งที่จิโซตั้งอยู่ เพื่อนคนหนึ่งในรถก็พูดขึ้นว่ามึงว่าน่าจะเป็นถนนเส้นนั้นปะวะไอเคนตะพอเห็นอุโมงค์เส้นนั้นก็เริ่มเกิดความสนใจละใช่ไม่ใช่ไม่รู้อะแต่กูรู้เดี๋ยวว่าเราต้องลงไปลองดูแล้ววะเคนตะและเพื่อนๆก็เลยลงจากรถเพื่อจะเดินเข้าไปในอุโมงค์นั้นพอเดินไปถึงอุโมงค์นั้นก็ยืนกั้นใจแป๊บนึงแล้วก็เดินเข้าไปเลยพอเดินไปได้สักพักทุกคนก็มองเห็นแสงไฟสลัวๆภายในอุโมงค์นะและเมื่อเดินไปถึงจุดที่มีไฟสลัวๆทุกคนก็เห็นว่าโอเคมีอุโมงค์ที่อยู่บนเขาและอุโมงค์นั้นนะบริเวณรอบๆก็มืดสนิทเลยอุโมงค์เนี้ยเป็นอุโมงค์ที่มีความกว้างไม่มากนักน่าจะกว้างแค่พอประมาณให้รถยนต์คันเดียวผ่านภายในอุโมงค์มืดมากๆมืดจนทำให้ทุกคนไม่อยากเข้าใกล้เลยแต่เมื่อมาถึงแล้วทุกคนแบบว่าไม่อยากเสียเที่ยวก็เอาวะเราจะเดินเข้าไปพร้อมกันพอทุกคนเดินเข้าไปถึงปากอุโมงค์อยู่ดีทุกคนก็หยุดเดินพร้อมกันโดยไม่นัดหมายเว้ยแบบเฮ้ยขึ้นมาทันทีเลยคือมองเข้าไปในอุโมงค์มันจะเห็นแสงไฟสลัวๆใช่ปะที่อีกฟากหนึ่งของอุโมงค์เพื่อนคนหนึ่งถามขึ้นมาก่อนเลยว่ามึงมองเห็นอะไรปะอีกคนหนึ่งไอ้เคนตาก็ตอบว่ากูเห็นอะไรสักอย่างที่คล้ายๆกับขาคนขยับไปมาตรงไฟสลัวๆของอีกฟากหนึ่งของอุโมงค์ว่ะเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เสนอว่ากูว่าอย่าเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปแบบมันอันตรายนะเว้ยแบบว่าอย่าเดินเข้าไปดีกว่ามันอันตรายนะอะไรเงี้ยเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เสนอต่อว่าอืมจริงอย่าไปดีกว่ามึงแต่ณตอนนี้อะไรก็หยุดเคนตะไม่ได้ละคือเคนตะรู้สึกแค่ว่ายังไงก็ต้องเดินเข้าไปเว้ยเคนตะก็เลยบอกเพื่อนว่างั้นเดินเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันทั้งหมดพากันเดินเข้าไปต่อจนกระทั่งทั้งหมดพากันเดินไปได้ประมาณ สี่ สิบถึงห้าสิบ เมตรของตัวอุโมงค์ละอุโมงค์ไอซากะเนี่ยมีความยาวประมาณเจ็ดสิบเมตรนะพอเดินไปได้ประมาณสี่สิบห้าสิบเมตรเพื่อนคนหนึ่งของเคนตะก็เริ่มเกิดความรู้สึกกลัวจะเดินต่อไปไม่ไหวละไอ้เพื่อนคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่ากูว่าพอแค่นี้เหอะกลับกันดีกว่าวะแต่ทันทีที่เพื่อนของเคนตะพูดจบทุกคนก็คือหยุดเพื่อรอฟังเพื่อนคนนั้นพูดหน้ามันก็เลยมองตรงไปที่ทางออกของอุโมงค์อีกฝั่งหนึ่งไอ้เคนตะที่ตอนแรกเหมือนจะเก๋าๆเจ๋งๆอ่ะดันไปสะดุดตาบางอย่างเว้ยเคนตะเลยร้องว่าชิบหายละแม่งต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีแน่ๆทุกคนก็เลยเหมือนหันไปที่ทางเดียวที่เคนตะมองว่าแบบอะไรวะอะไรคือชิบหายวะสิ่งที่ทุกคนเจอมันดันเป็นหน้าของคนคนหนึ่งคนที่ยืนอยู่อีกฟากหนึ่งของอุโมงค์แต่ด้วยแสงที่ส่องลงมามันดันเห็นแค่หน้าไม่เห็นตัวไม่เห็นแขนไม่เห็นขาเว้ยพอทุกคนเห็นหน้าของอีกคนหนึ่งอยู่ที่ฟากหนึ่งของทางออกทุกคนก็ตกใจเว้ยแล้วก็ม้วนตัวกลับออกจากอุโมงค์ทันทีคือวิ่งสับเลยพอทุกคนวิ่งออกมาได้พ้นระยะของอุโมงค์ทุกคนก็พักเหนื่อยแล้วก็ยืนคุยกันด้วยว่าอะไรวะสิ่งที่เห็นคืออะไรวะใช่หน้าคนปะวะเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ใช่ใช่กูว่าใช่กูเห็นเป็นหน้าคนอีกคนนึงก็เออกูก็อย่างนั้นกูกูเห็นเป็นหน้าคนเหมือนกันแต่มันมีไอ้เคนตะคนเดียวเว้ยที่พูดขึ้นมาว่ากูไม่เห็นเป็นหน้าคนว่ะ กูเห็นเป็นเด็กนักเรียนประถมอะใส่หมวกแล้วก็สะพายกระเป๋านักเรียนมองมาที่พวกเราอะทุกคนเริ่มรู้สึกกลัวกับสิ่งที่เคนตะพูดด้วยว่าทำไมมึงถึงเห็นเป็นนักเรียนประถมวะนักเรียนประถมที่ไหนจะมาเดินป้วนเปี้ยนในที่แบบนี้วะทุกคนก็เลยรีบเดินไปที่รถหวังว่าจะขึ้นไปนั่งบนรถก่อนแล้วค่อยว่ากันพอขึ้นรถดูนาฬิกาตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตีสามแต่เหตุการณ์ทั้งหมดมันไม่จบแค่นั้นพอพวกเขาขึ้นรถก็หวังว่าจะกลับบ้านใช่ปะแต่พอสตาร์ทรถอะไม่ว่าจะสตาร์ทเท่าไหร่รถมันก็สตาร์ทไม่ติดเว้ย ด้วยความกลัวทุกคนก็เลยพยายามมองภายนอกรถนะว่ามีอะไรตามมาหรือเปล่าแต่นั่งจนแน่ใจแล้วว่าโอเคไม่ได้มีอะไรตามพวกเขามาแล้วก็พวกเขาเริ่มตั้งสติได้ละแล้วด้วยความที่มันดึกแล้วอะก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นไหนๆรถก็สตาร์ทไม่ติดละคืนนี้เรานอนด้วยกันบนรถนี่แหละและเดี๋ยวตอนเช้าถ้ารถยังสตาร์ทไม่ติดอีกเราค่อยโทรตามช่างพวกเขาก็เลยพากันนอนจนเวลาผ่านมา สองถึงสาม ชั่วโมงฟ้าเริ่มสว่างเริ่มมีแดดแยงตาละพวกเขาก็เลยตื่นทุกคนก็พากันปลุกเฮ้ยมึงตื่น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 ลองสตาร์ทรถดิลองสตาร์ทรถดิไอเคนตะก็เลยลองสตาร์ทรถอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้รถกลับสตาร์ทติดได้โดยไม่มีปัญหาอะไรเลยพอเคนตะสตาร์ทรถได้ก็เลยไปไล่ขับรถไปส่งเพื่อนๆแต่ละคนที่บ้านที่อพาร์ตเมนต์ที่อะไรเงี้ยนะจนเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนหลังจากเหตุการณ์คืนนั้นนะเคนตะได้มีโอกาสกลับไปบ้านเกิดตัวเองที่นาโกย่าต้องบอกก่อนว่าแม่ของเคนตะเป็นคนที่ sixth sense แรงมากมักจะมีเรื่องเล่าประสบการณ์แปลกๆอะไรเงี้ยมาเล่าให้เคนตะฟังเสมอพอแม่ของเคนตะได้เจอเคนตะแม่เคนตะทำสีหน้าแปลกๆเลยเว้ยแล้วก็ถามเลยว่าไปแอบทำอะไรแปลกๆที่ไหนมาหรือเปล่าเคนตะก็ตอบโลกๆอ่าแปลกๆแปลกๆคือคืออะไรหรอครับแม่ถามต่อว่าแอบไปอุโมงค์ไอซากะมาใช่ไหมเคนตะงงเลยเว้ยว่าเฮ้ยแม่รู้เรื่องนี้ได้ไงยังไม่เคยเล่าให้ฟังเลยก็เลยถามคุณแม่ไปว่ารู้ได้ไงครับแม่เลยพูดว่าตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแม่เห็นเด็กนักเรียนประถมใส่หมวกสะพายกระเป๋าเดินตามแกมาติดๆเลยเนี่ยคุณแม่ตอบมาอย่างนี้ใช่ป่ะเคนตะพอได้ยินในสิ่งที่แม่ตัวเองพูดมันดันตรงกับสิ่งที่ตัวเองเห็นเนี่ยความกลัวเลยขึ้นสมองทันทีก็เลยบอกให้แม่พาไปทำพิธีปัดรังควานที่วัดหน่อยจนนั่นแหละแม่เขาต้องพาไปทำพิธีปัดรังควานมันก็ทำให้เขาไม่กล้าที่จะไปลองของที่ไหนอีกเลยจบ